ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันเช่นเคยนะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะ คลิปนี้ใช่ของคุณไหม สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ มาเริ่มกันเลยค่ะ อืม คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกท้อนะคะ คุณอยากจะถอดใจอ่ะ หรือบางคนถอดใจไปแล้วนะ ถอดใจจากความสัมพันธ์ที่มีไปแล้ว อืม เราเป็นคนที่แบบรักแล้วก็ทุ่มเทในความรักมากๆเลยนะคะ อืม ความรักครั้งนี้ เหมือนคุณติดบ่วงเนาะ นะ เหมือนกับ ดูเหนื่อย ดูไม่ไปไหน ไม่ขยับ มันนิ่งๆเงียบๆไหม เขาแช่ความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า หกถ้วย บางคนเคยเป็นใน เอ่อ เคยเป็นคนในอดีตชาติของกันและกัน แล้วก็อาจจะเป็นคนเก่าๆของกันและกันได้นะคะ รักต่างวัยเนาะ กลับมาใน ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง อืม ถ้าเกิดคุณถอดใจกันไปแล้ว จบกันไปแล้วก่อนหน้านี้ คนคนนี้จะติดต่อคุณมานะคะ คนที่นิ่งเงียบกันไปเนี่ย เห็นไหม เขายังคิดถึงคุณอยากกลับมานะคะ อยากได้รับโอกาสจากคุณนะ เนี่ย เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ เหมือนเขาจะมามอบสิ่งดีๆ มอบความรัก มอบหัวใจของเขาให้กับคุณนะคะ นะ ก็จะมีพลังงานของชาวราศีกุมขึ้นมาด้วย ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ พลังงานความรักของคุณ อ่า ตัวคุณเองนะคะ มาโฟกัสเรื่องการงานเนาะ การงาน การเงิน คุณไม่แสดงออกความเจ็บปวดใดๆ ความเครียดใดๆเลยนะ เดวิล เดี๋ยวนกขอขยายไพ่ เก้าดาบนะคะ โอ้ นกมองว่าคุณผ่านจุดนั้นมาแล้วอะ จุดที่คุณเครียด จุดที่คุณแบบคิดมากหนักใจนะคะ ตอนนี้คุณมีความสุขกับชีวิตแล้วนะ อ่า คุณกลับมามี เอ่อ ความสุขกับการทำงาน กับเพื่อน กับสังคมของคุณ คุณนิ่งมากขึ้น คุณมั่นคงมากขึ้น อารมณ์ของคุณนะ สงบมากนะคะ นะ แล้วใน ในช่วงเวลานี้บอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์ คุณดูดี ดูโซฮอตมากๆนะคะ พลังงานของคุณเนาะ เออ แล้วคนคนนั้นน่ะ เหมือนจะตัดขาดคุณไม่ได้ด้วยนะ The Lover อืม ถามว่ารักไหม นกมองว่าเขาเขารักคุณอยู่ แล้วคุณก็น่าจะรักเขาอยู่เช่นกันเนาะ เพราะเป็นไพ่ที่แบบสองคนจับมือกันยังยังไม่ได้ปล่อยมือกันไป เพียงแต่ว่าคุณอะกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง กลับมามีความสุข ในพื้นที่ของตัวเองมากกว่านะ ถามว่ารักไหมรัก พร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ มาดูพลังงานฝั่งเขากันหน่อยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ นกมองว่าเขายังอยากที่จะแก้ไขหรือยังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้เห็นไหมคะ อยากซ่อมแซม อยากดำเนินการต่อ อยากไปต่อนะคะ อยากตั้งใจให้มากขึ้น เขามีความรู้สึกอยากจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจหรือชนะใจคุณนะ คนคนนี้ จริงๆตัวเขาเองอะน่าจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินความสำเร็จในชีวิตด้วย นี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม เขาอยากขอโทษคุณนะ ขอโทษคุณอยากได้รับการให้อภัยจากคุณ ถ้าคุณให้โอกาสเขาก็คงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อยากติดต่อสื่อสาร เขาอยากจะชัดเจนกับคุณละนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะยังไว้ใจเขาไหมนะ อืม คุณจะยังเชื่อใจเขาหรือเปล่า ตัวคุณล่ะคะ อืม ตัวเราเองอะเหมือนกับเราพยายามมามากแล้วนะคะ ในเวลานี้ แต่เราก็ไม่ได้เห็นความชัดเจนใดๆที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เราเลยนิ่ง นิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เลือกที่จะไม่ทำอะไรนะ อืม มีคนส่องคุณด้วยนะคะ ตัวคุณเองเหมือนมี มีคนเข้ามาชอบคุณด้วยนะ มีโอกาสเข้ามาให้เลือกมากมายนะ แต่คุณยังไม่ได้เลือกใคร ทีเนี้ยนกรู้สึกว่าตัวคุณเองอะ เออ ประมาณว่าไม่ทำอะไรแล้วนะ ถ้า ถ้ายังต้องการความรักครั้งนี้ต้องการเราอยู่เนี่ย เออ ก็มาง้อเองแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรอให้เขามาง้อ หรือว่าคุณรอดูว่าเขาจะมาง้อไหม เออ ประมาณนั้นนะ คุณพร้อมจะให้อภัยนะคะ คุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณอยากให้เขาอะทำตัวน่ารักกับคุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เห็นความสำคัญของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันแหละนะคะ ต่างกันด้วยวัยด้วยเชื้อชาติหรือภาษาที่แตกต่างกันนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาต้องกลับมาง้อคุณอย่างแน่นอนเลยอะ ขอดูพลังงานฝั่งเขานะคะ สองไม้ ใช่ เขากำลังคิดวางแผนที่จะแบบเข้าหาคุณนะคะ เขาคิดแล้วว่าเขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขานะคะ เขาไม่ ไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอนน่ะ เนี่ย เขาคิดละ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะจริงจังกับคุณแล้วนะคะ นะ ณ เวลาเนี้ย เขามองว่าเขาคิดถึงคุณน่ะ เขาน่าจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็น่าจะมีความสุขกับตัวเองได้แล้วนะ หรือคนคนนี้เขาก็อยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ โอ้ย คุณทั้งคู่เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำงานเก่งเหมือนกัน เป็นคนเก่งอะค่ะ เขาคิดแล้วแหละ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณ กำลังจะเข้าหาคุณ เขาคิดถึงการที่อยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณแล้วนะคะ ขอดูฝั่งคุณ ฝั่งคุณเองนิ่งแล้วนะ ถ้าเขาเห็นคุณค่าในตัวเรา เขาต้องมาตามเราสิ เขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างนะ เออ นะ คุณประมาณว่า เราทำอะไรมาเยอะแล้วอะ ก่อนหน้านี้ไม่ใส่ใจไหม ไม่ให้เวลา ไม่สนใจ สนใจอย่างอื่นมากกว่าเราไหม ทิ้งให้เราเหงาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ ณ เวลาเนี้ย คุณก็ปล่อยค่ะ ปล่อยให้เขาพยายาม ถ้าเขายังอยากไปต่อ เขาต้องทำอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องเป็นฝ่ายที่จะแบบพยายามในความรักครั้งนี้ให้มันไปต่อได้นะคะ คุณจะไม่ จะไม่ตาม จะไม่ทำอะไรละนะคะ คุณมีคุณค่าก็คือคุณอยู่ของคุณอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเขาเห็นคุณค่าของเรา เขาก็จะ เขาก็จะรักษาเราไว้อะ ประมาณนั้นอะ อืม ขอดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ อุ้ย เขารักคุณนะ พลังงานไพ่ใบนี้มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันหรือเป็นความรักที่หวานชื่นมากขึ้น เขากลัวเสียคุณไปนะคะ คนคนนี้เนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ทำดีที่สุดแล้วอะในความรักครั้งเนี้ย สิ่งที่เขาจะทำอะเขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นนะ เขาจะใส่ใจ เขาจะทุ่มเทกับคุณมากขึ้น เขาจะดูแลคุณ เทคแคร์คุณ มีเวลาให้กับคุณมากขึ้น เนี่ย เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ เพื่อที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ The Sun การเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณในรูปแบบที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่ใช่ เป็นความรักที่เขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขาแบบนี้นะ คุณเป็นความสุขที่เขาอยากจะมองเห็นคุณในทุกเช้าทุกเช้านะคะ อืม เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือเป็นคนที่มีใบหน้าอ่อนกว่าวัยได้นะคะ คนคนนี้นะ อ่า มาดูสิคะ ไพ่สรุป ขอไพ่สรุปสามใบเลยละกัน โอ้ย หนึ่งเหรียญเห็นไหมคะ เขาอยากที่จะแบบครอบครองคุณ เก็บรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะรักดูแลแล้วก็ใส่ใจคุณมากขึ้น เหมือนคุณเป็นคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ได้คำตอบแล้วแหละนะ แล้วก็อยากได้รับโอกาสนะคะ การได้รับโอกาสจากคุณเป็น เรื่องที่ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ เป็น สิ่งที่เขาอยากจะร้องขออยากให้เกิดขึ้นนะคะ สิบดาบ เขาคงเคยทำคุณเจ็บนะ อืม เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัย ถ้าขอได้เขา เขาอยากได้รับโอกาสแล้วก็ขอโอกาสจากคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ จะยังไงเขาก็จะไม่ยอมแพ้นะ เขาจะรักษาความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ความรักครั้งนี้คืนนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปวันนี้ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้คุณทุกๆท่านนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์ เอ่อ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ ทุกๆคอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ แล้วก็ Super Thanks ดีๆนะคะ ที่มอบให้กันนะ เป็นกำลังใจที่ดีนะ ทั้ง เอ่อ หน้าไมค์แล้วก็หลังไมค์นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ น้ำใจของเพื่อนๆนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ